เสริมดวงการเงินยังไงไม่ให้ขาดมือ สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้จะเป็นคำแนะนำการเสริมดวงการเงินในเดือนสิงหาคมครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ ได้แก่ ราศีที่เงินไม่ขาดมือ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กลุ่มที่หนึ่ง เวลาแห่งประสบการณ์ ราศีที่เงินไม่ขาดมือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กลุ่มที่สอง ตัดสินใจ ราศีที่เงินไม่ขาดมือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กลุ่มที่สาม สมดุล หากใครที่ยังไม่รู้หรือว่าจำไม่ได้ว่าราศีของตัวเองเนี่ยเงินไม่ขาดมือกี่เปอร์เซ็นต์ แนะนำนะครับให้กลับไปดูคลิปดวงภาพรวมในเดือนสิงหาคมปี สองร้อยหกสิบแปด ก่อนนะครับ สำหรับราศีที่เงินไม่ขาดมือนะครับ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กลุ่มที่หนึ่ง เวลาแห่งประสบการณ์นะครับ
โดยจะประกอบไปด้วย ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีตุล
เรามาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์กันดีกว่านะ ให้เงินเนี่ยไม่ขาดมือมากยิ่งขึ้น ให้เปิดให้เสริมไปถึง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ มาดูซิว่าจะทำอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น รามาวตารหรือพระรามนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการตั้งเป้าหมายนะ การเตรียมตัวนะ ในเรื่องของการเตรียมในเรื่องของการวางแผนนะครับ ในเรื่องของการเงิน วางแผนให้มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของรายจ่าย ในเรื่องของรายรับ ให้มีความรอบคอบที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่ขยายขึ้นไปในเรื่องของความลังเลนะ อืม นี่แหละนะ ที่ไพ่ขึ้นในเรื่องของความลังเลบ่งบอกว่าในช่วงนี้นะ แนะนำให้คุณเนี่ยวางแผนที่ดี แล้วก็ในเรื่องของการใช้เงินเนี่ยไพ่คือชัดเจนในเรื่องของการใช้เงิน เรื่องของการใช้จ่าย ใช้จ่ายตามใจ ใช้จ่ายที่มันเกินนะ เออ เกิน เกินความจำเป็น ในเรื่องของรายจ่ายต่างๆ หากคุณมีการตั้งเป้านะครับให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ย จะทำให้เป็นการเพิ่ม เอ่อ ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ให้เงินเนี่ยไม่ขาดมือมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สอง ไพ่ขึ้นเป็นหริหระนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ มิตร อ่า ในเรื่องของการถามไถ่ เออ ในเรื่องของการพูดคุย ในเรื่องของการปรึกษาหาผู้รู้ที่คุณไว้ใจได้ในเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ ไพ่ขยายว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นวัดนะ คนที่ไว้ใจได้ คนที่คุณ เอ่อ สามารถพูดได้ทุกๆเรื่อง ในเรื่องของการเงินเนี่ย หากคุณมีมิตรที่ดีนะ หากคุณมีคนที่ ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินที่ดีเนี่ย จะทำให้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการยืมเงินนะ แต่มันเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษา แล้วก็ให้ในเรื่องของคำแนะนำที่ดี ในเรื่องของค่าใช้จ่าย รายจ่ายต่างๆ ได้รับคำแนะนำที่ดี ทำให้คุณคุมรายจ่ายที่ดีมากยิ่งขึ้น และทำให้คุณเนี่ยเหมือนมีคนมาคอยมาตักมาเตือนนะ ในเรื่องของการเงินให้ผ่านพ้นไปได้ดีนะครับ สาม ไพ่ขึ้นเป็นพระยมนะหรือพญายมนั่นเองไพ่ขึ้นในเรื่องของแรงกดดันเออในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยคุณมีแล้วแต่รวมไปถึงการความเป็นเรื่องของใจที่มันต้องข่มใจตัวเองสร้างแรงกดดันให้ตัวเองให้ ไม่กล้าที่จะไปใช้เงินไม่กล้าจะไปหยิบยืมเงินไม่กล้าที่จะเอ่อไปใช้จ่ายตามใจเป็นเรื่องของการที่คุณต้องเอาจริงเอาจังกับการใช้จ่ายตัวเองที่ที่มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขยายว่าอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นประชุมวางแผนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆเรื่องสิ่งที่มันต้องมองนะมองในเรื่องอดีตสิ่งที่มันเกิดรายจ่ายที่มันเคยมีเคยเป็นเคยใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้อง ตระหนักในเรื่องรายจ่ายให้มันเพิ่มมากขึ้นตระหนักในสิ่งที่มันจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นจะต้องทำอะไรอย่างไรเมื่อคุณรู้หรือตระหนักแล้วเนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นมันก็จะน้อยลงเกิดจากการที่คุณตระหนักถึงความ ผิดพลาดในเรื่องรายจ่ายทำให้คุณเกิดความกดดันทำให้คุณเกิดความที่ไม่กล้าจะไปจ่ายตามใจได้อีกนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเติมก็จะลดน้อยลงและเงินไม่ขาดมือได้มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องการวางแผนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหามิตรภาพที่ช่วยเหลือหรือการสร้างความกดดันให้คุณไม่กล้าไปจ่ายใช้จ่ายตามใจนั่นเองนะครับ แล้วมาดูซิว่าแล้วคุณควรที่จะเออระวังนะเงินจะหมดไปกับอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหมดไปกับนี่เลยนะการซื้อของนะไพ่ขึ้นเป็นกุญแจรถนะวางแผนจะซื้อรถอะไรหรือเปล่านะเออหรือจะไปซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกินความจำเป็นหรือเปล่าเนี่ยต้องชั่งใจดีนะไพ่ขึ้นรูปมือที่มีรอยสักเนี่ยต้องชั่งใจเองนะเหมือนจะมีเรื่องรายจ่ายเข้ามานะเรื่องของการที่จะต้องดูถึงความจำเป็นว่าเจอต้องจ่ายไหมต้องซื้อไหมของเสียของพังซื้ออะไรหรือเปล่าในช่วงนี้นะระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของทุบทุบกระปุกเลยนะเงินก็ยังไม่ค่อยจะมีนะเออมันเป็นเรื่องของการที่อย่าเอาเงินเก็บออกไปนะมันเหมือนไปจ่ายกับเรื่องของเสียของพังของแตกของหักเออเรื่องของ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเสียพังต่างๆรถเสียรถพังต้องซ่อมเนี่ยต้องระวังมันเหมือนมีเรื่องราวต้องให้ทุบกระปุกหรือคุณไปทุบกระปุกเองก็ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นโดยที่คุณไม่ตั้งตัวนะครับสามไปขึ้นในเรื่องของความผัวพันไปเปย์สาวเปย์ผู้ชายหรือเปล่าในช่วงนี้นะเออมันมากิเลสนะงูบอกบอกถึงกิเลสอืมงูบอกบอกถึงความอยากได้อยากมีอยากเป็นซื้อของก็ได้ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะนะมาถึงขั้นจะทุบกระปุกออกไปเลยนะระมัดระวังให้ดีเรื่องรายจ่ายมันมากับกิเลสของตัวคุณนั้นเนี่ยต้องระวังสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองเยอะๆไม่งั้นเนี่ยมันจะจ่ายตามใจต้อง คิดให้ดีคิดให้รอบคอบด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าคุณควรที่จะ ลงทุนในช่วงนี้จะดีหรือไม่เออลงทุนช่วงนี้จะดีหรือเปล่านะครับ ไพ่ขึ้นเป็น ตกลง อืม ดูสิ ตกลงจะโอเคหรือไม่เนี่ยนะ ไพ่ขึ้นตกลงเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของพลังงานนะครับของความใจเย็นนะไพ่ขึ้นเป็นเบื้องหลังนะครับ ไพ่ขึ้นพลังงานของพระก็ความใจเย็นเหมือนกันไพ่ขึ้นเป็นกับดักโอ้สุดท้ายจบนะในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้มันเป็นกับดักและมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณต้องศึกษาให้ดีในเรื่องของการลงทุนต่างๆมันเหมือนต้องรอจังหวะที่มันโอเคจริงๆรอจังหวะในการเอาเงินนำไปลงทุนหรือคุณจะซื้อบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะไปลงทุนหรือเปล่าในช่วงนี้มันอยากจะทุบกระปุกเพื่อที่จะให้เอ่อได้รับเงินมากยิ่งขึ้นนะเป็นช่องทางโอกาสต่างๆแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่รู้นะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือชะงักเอาไว้ก่อนในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าจะได้นะครับ มาดูวิธีการสะสมแต้มบุญกันดีกว่านะเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้เงินไม่ขาดมือนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กทำบุญเด็กบ้านเด็กกำพร้าหรือมูลที่ต่างๆก็เป็นการเสริมในเรื่องของเงินที่ไม่ขาดมือมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับคนพิการนะเออคุณไปตามมูลที่ได้ไม่ว่าจะเป็นมูลที่เด็กหรือมูลที่เกี่ยวกับคนพิการนะจะทำให้หนุนนำในเรื่องของการเงินของตัวคุณเนี่ยให้ไม่ขาดมือได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับอยากจะบอกหรือจะแนะนำอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทางสามข้อเพื่อช่วยให้เงินไม่ขาดมือผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระหลักเมืองแนะนำให้คุณไปไหว้ศาลหลักเมืองนะประจำจังหวัดที่คุณพักอาศัยอยู่นะครับให้ท่านปกปักรักษานะแล้วรวมไปถึงคุณจะได้หลักชัยหลักใจนะเออได้หลักได้เงินที่มันเป็นหลักมากขึ้นนะคำว่าหลักเมืองเนี่ยคือความว่าคุณจะมีเงินที่ไม่ขาดมือมากขึ้นเมื่อคุณไปขอพรกับพระหลักเมืองนั่นเองนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระสุรสวัตินะไพ่ขึ้นพลังงานของสติปัญญาคุณจงมีสติปัญญาในการกระทำทุกสรรพสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้คุณคิดสิ่งไหนคุณจะสมปรารถนาด้วยสติปัญญานั่นเองนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าววิรูปักษ์นะเออได้ทำไปนะว่าหากคุณไปไหว้พระหลักเมืองแล้วนะครับ ให้คุณหันไปทางทิศตะวันตกนะแล้วก็ระลึกนึกถึงนะองค์พญานาคนึกถึงท้าววิรูปักษ์นะครับให้ท่านปกปักรักษานี่สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งที่คุณปรารถนาจะสมหวังดังใจนะคุณจะมีเงินมาก จึงคุณจะมีเงินสมหวังดังใจคุณจะมีความร่ำรวยนะจากพลังงานของพระหลักเมืองพลังงานของท้าววิรูปักษ์นะให้คุณสมหวังดังใจในเรื่องของการเงินในช่วงนี้และทำให้เงินคุณไม่ขาดมือได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ราศีที่เงินไม่ขาดมือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกลุ่มที่สองตัดสินใจนะครับ
โดยจะประกอบไปด้วย ราศีกุม ราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีธนู
เรามาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะ จาก หกสิบ เป็น แปดสิบ เป็น เก้าสิบ ไปเลยนะ จะทำอย่างไรนะครับ มาดูที่การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระราหูนะ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความลุ่มหลงนะครับ ในสิ่งที่มันเป็นกิเลสที่มันลวงหลอก เออ เรื่องของการใช้จ่าย เรื่องของสิ่งที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันต่างๆ ในเรื่องของพระราหูเนี่ยมีสิ่งที่มันบดบังนะ ในเรื่องของกิเลสต่างๆ เรื่องความอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย มันมีเข้ามา ไพ่คือพลังงานลุ่มหลงนะ ไพ่ขยายขึ้นมาเป็นฟุตบอลนะครับ อืม ในเรื่องของ เอ่อ การไปซื้อนะ ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นตามกิเลสตามดูนะ หรือการไปดูบอลก็ได้ หรือการไปดูกีฬาก็ได้ มันก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้น หรือคุณต้องมีเรื่องที่ต้องออกไป อ่า ต่างจังหวัดต่างประเทศ ไปเรื่องของการทำงานก็ดี เป็นเรื่องของการอยากจะไปก็ดีเนี่ย มันมีรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้น ดังนั้นในช่วงนี้ก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเดินทางให้ดี วางแผนจะออกกำลังกาย วางแผนจะเข้าฟิตเนส วางแผนจะทำอะไรสักอย่าง มันมีเรื่องใช้จ่ายทั้งหมดเลย หากคุณคุมไม่ดีเนี่ย เรื่องรายจ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเงินก็จะไม่ค่อยอยู่ตัวที่มันได้ดังใจ ถึงแม้ว่าในเรื่องรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ย มันก็อยู่ที่การที่คุณเนี่ยต้องควบคุมให้ดีนะครับ สอง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าววิรุฬหกนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ อ่า การตักเตือนนะ ระวังเรื่องการตักเตือนบ่งบอกในเรื่องของคนนะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยตักเตือนในเรื่องรายจ่าย มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณนะครับ นั้น ดังนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ย มันมีคนมาช่วยเหลือ มันมีคนมาสนับสนุน มันมีคนมาบอกนะ และคุณก็ต้องมีการรับฟัง เออ รับฟังคำแนะนำที่ดีของคนรอบข้างนะครับ เพราะเขาจะนำพาในเรื่องของการที่ทำให้เงินน่ะคุณไม่ขาดมือที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นขยายให้ให้อาหารปลาเนี่ยเขาพยายามจะให้ เขาพยายามจะช่วย เขาพยายามจะบอกหรือแนะนำในทิศทางที่ดี และจะทำให้ในเรื่องของการเงินตัวคุณที่มันรู้สึกเป็นปัญหา รู้สึกมันขัดอกขัดใจนะ มันทำให้มีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นจากคนที่เข้ามาช่วยเหลือตัวคุณนั่นเองนะครับ สาม ไพ่ขึ้นในเรื่องของอุสาเทวีนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการปลุกพลัง อืม เป็นพลังงานพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นการกระทำ หรือการจะซื้อของใหม่ๆ เออ ระวังให้ดีในเรื่องของรายจ่ายที่มันต้อง เอ่อ มีโอกาสที่เพิ่มขึ้นนะ ในเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันมาจากกิเลสตัวคุณเหมือนกันนะ แล้วก็มาจากความอยากได้อยากมีอยากเป็น หรือการจะซื้อของใหม่ เออ บางอย่างสิ่ง สิ่งที่มันเป็นของเสียของพังเนี่ย หากคุณอยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็ต้องระวังเรื่องรายจ่ายที่มันเกิดจากการซื้อของเข้าบ้าน เออ ซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ หรือการที่คุณจะต้อง อ่า ไปทำงานในที่ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้น และหากคุณอยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่ว่าคุณต้องดูในเรื่องรายจ่ายที่มัน ซื้อของใหม่ซื้อของที่มันมาทดแทนของเสียของพังต่างๆนะครับไพ่ขยายขึ้นไปในเรื่องความอึดอัดหนาแน่นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความกังวลใจซื้อของที่มันเกิดจากความกังวลใจซื้อของที่มันรู้สึกกังวลนะความเครียดในเรื่องงานกับความเร่งรีบรีบไปทำงานรีบไปสถานที่ต่างๆเออหรือว่าต้องเสียเงินไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆของพังเออต้องรีบซื้อโทรศัพท์พังก็ต้องรีบซื้อมันเกิดจากความอึดอัดใจของตัวคุณเซลล์นี้มันบางทีมันห้ามไม่ได้แต่มันอยู่ที่คุณต้องชัดเจนในเรื่องของการกระทำชัดเจนในเรื่องของ ดู สิ่งที่คุณทำทำให้คุณเกิดการวางแผนอย่างถูกต้องและปัญหาก็จะไม่เกิดนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินที่ไม่ขาดมือก็จะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าระวังนะครับเงินจะหมดไปกับอะไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเงินหมดไปกับนี่ไพ่ขึ้นเป็นการขอเออระวังมีคนมาหยิบยืมเงินนะเนี่ยนะเออในช่วงนี้ก็ใจต้องแข็งๆหน่อยเออบางทีมันมีคนน่าสงสารเป็นทั้งญาติเป็นทั้งคนใกล้ตัวเป็นทั้งคนที่คุณทั้งรู้จักไม่รู้จักในช่วงนี้นะเออจะมีคนเข้ามาแบบมาขอพึ่งบุญของตัวคุณนะครับถามว่าคุณช่วยได้ไหมก็ช่วยได้แต่ก็ต้องระวังว่าจะไม่ได้คืนเหมือนกันนะแล้วก็ทำให้คุณสูญเสียเงินทั้งที่เอาเงินไปใช้อย่างอื่นจะดีกว่านะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของ ปริญญานะเออหมดไปกับอะไรหมดไปการเรียนรู้การศึกษาในช่วงนี้คุณมีแพลนมีแผนในการที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าหรือการเรียนใครเรียนอยู่มีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นหรือรายจ่ายในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือการที่ไปจ่ายค่าเทอมเออให้กับลูกๆหลานๆเออก็มีโอกาสที่จะต้องมีเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับการศึกษานั่นเองนะครับสามไพ่ขึ้นในเรื่องของ เชือกมั่นคงนะเชือกพิรอดนะครับไพ่ขึ้นรายจ่ายมากับในเรื่องของรายจ่ายที่มันเป็นเรื่องของหนี้สินรายจ่ายที่มาในเรื่องของอ่ารายจ่ายชีวิตประจำวันที่มัน เป็นเรื่องของหรูของแพงเออเป็นของหรูของแพงที่มัน บางครั้งที่ไม่ต้องจ่ายก็ได้อย่างเช่นซื้อเสื้อผ้าเออเสื้อแบรนด์ต่างๆเออบางทีลดสเกลลงมาไม่ต้องที่มันแพงจนเกินไปเอาพอที่แบบใส่ได้เออพอที่มันโอเคกับตัวคุณเองในช่วงนี้ดังนั้นมันทำให้มันเป็นเรื่องรายจ่ายที่มันฟุ้งเฟ้อเกินไปเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการลงทุนดีกว่านะครับในช่วงนี้จะลงทุนดีหรือไม่ ไพ่ขึ้นเป็นของขวัญ ไพ่ขึ้นเป็นงัดข้อ ไพ่ขึ้นเป็นฉับพลันนะครับในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ยังลงทุนแบบ ไม่ค่อยแบบเต็มที่นะถามว่าได้ไหมมันมันเหมือนมันก็ได้ของมันแหละแต่มันยังมีปัญหาที่มันเกิดขึ้นไพ่ขึ้นเป็นงัดข้อนะครับไพ่ขึ้นเป็นฉับพลันมันมีโอกาสที่ลงทุนแล้วมันมีโอกาสล้มมีลงทุนแล้วมีโอกาสที่มันเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะทำให้คุณต้องมานั่งแก้ไขนั่งจัดการหากคุณจะเอาเงินไปลงทุนไปสร้างธุรกิจหรือไปทำอะไรก็ตามเนี่ยในช่วงนี้ให้ดูจังหวะให้ดีอืมถ้าเป็นไปได้ก็ทำการลงทุนเดิมๆที่คุณทำอยู่หรือเลี่ยงๆการลงทุนเอาไว้ก่อนจะดีกว่าในช่วงนี้จะดีที่สุดนะครับ มาดูวิธีการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับในช่วงนี้การสะสมแต้มบุญเพื่อจะเพิ่มโอกาสให้เงินไม่ขาดมือทำอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญนะที่เกี่ยวกับยารักษาโรคหรือการทำบุญที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือทำบุญในโรงพยาบาลเกี่ยวโรงพยาบาลทั้งหมดทั้งมวลนะจะช่วยหนุนนำให้เงินไม่ขาดมือมากยิ่งขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญวัดนะเกี่ยวกับวัดที่ติดกับริมแม่น้ำนะจะช่วยหนุนนำให้คุณมีความมีเงินที่ราบรื่นมีเงินที่ไม่ขาดมือมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสามข้อเพื่อช่วยให้เงินไม่ขาดมือผ่านไพ่สถิติกัลยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นแมงสีหูห้าตานะครับพลังงานของศีลพลังงานของการตั้งสตินะครับในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆให้คุณมีสติให้ดีนะไพ่ขึ้นแมงสีหูห้าตาเนี่ยบ่งบอกเรื่องของการมีโภคทรัพย์มีทรัพย์มากแนะนำให้คุณไปไหว้เออแมงสีหูห้าตานะที่จังหวัดเชียงรายนะครับ พระธาตุดอยเขาควายแก้วนะครับจังหวัดเชียงรายให้ท่านปกปักรักษาประทานพรในเรื่องของทรัพย์ประทานพรในเรื่องของเงินที่ไม่ขาดมือได้ด้วยเช่นกันนะครับ สองไปคือในเรื่องของพระพิฆเนศนะครับพลังงานของความเริ่มต้นในเรื่องของการเงินไม่ขาดมือพลังงานของความสำเร็จนะแนะนำให้คุณไปไหว้พระพิฆเนศที่ห้วยขวางนะให้ท่านปกปักรักษาประทานพรนะในเรื่องการเงินให้ไม่ขาดมือมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไปขึ้นในเรื่องของพระยมนะเออพลังงานพระยมคือในเรื่องของกฎแห่งกรรมใครทำดีก็ย่อมได้ดีใครทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วนะในเรื่องของเงินต่างๆหากคุณอยากจะมีเงินไม่ขาดมือขอให้คุณยึดมั่นในคุณงามความดีและพระยมจะปกปักรักษาตัวคุณให้คุณรอดพ้นในทุกๆอุปสรรคไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ ราศีที่มีเงินไม่ขาดมือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับอยู่กลุ่มที่สามสมดุล
โดยจะประกอบไปด้วย ราศีเมถุน ราศีพิจิก
เรามาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะเออให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะเป็น เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับจะทำอย่างไรนะ วิธีแรกนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะครับอืมไพ่ขึ้นแรงปรารถนาไพ่ขึ้นในเรื่องของความสมบูรณ์พูนสุขนะในเรื่องของความหลงละเลงเออพระศุกร์นะมีความสุขสมชื่อนะบางทีรายจ่ายมาจากความสุขสบายของตัวคุณนะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะก็ต้องลดรายจ่ายตัวเองลงมาหน่อยนะไม่งั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงได้ด้วยนะการวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็คือการที่คุณสร้างพลังงานจิตใจตัวเองเนี่ยอย่าหลงระเริงจนเกินไปนะใช้จ่ายก็อย่าตามใจอย่าตามแรงปรารถนาตัวเองจนเกินไปนะครับไพ่ขยายขึ้นเป็นของขวัญเออเป็นเรื่องของการซื้อของขวัญซื้อเซอร์ไพรส์ใครหรือเปล่าเออวันนี้วันเกิดใครเออเดือนนี้เดือนเกิดใครหรือเปล่าเดือนเกิดคุณหรือเปล่าเออมันเป็นมันเป็นเหมือนพลังงานของ การที่คุณเองเนี่ยต้องระมัดระวังเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะในเรื่องของการไปให้คนอื่นเป็นเรื่องของการไปเปย์คนอื่นเนี่ยเออมันก็ต้องระวังให้ดีหรือในเรื่องของการที่คุณจะเพิ่มนะเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดการจัดสรรนะด้วยการที่มันเหมือนต้องมีการวางแผนให้ดีในเรื่องรายจ่ายไม่ใช่ว่าไม่ให้ใช้จ่ายแต่หากวางแผนดีเนี่ยการใช้จ่ายเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สาม สองนะครับไพ่ขึ้นเป็นเทวีมนสานะไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าใช้จ่ายกับเรื่องตัวเองเนอะใช้จ่ายในเรื่องของสิ่งที่อยากได้นะใช้จ่ายในสิ่งที่มันเหมือนเอ่อจ่ายไปเพราะความผิดพลาดเออเพราะตัวเองเนี่ยความผิดพลาดของตัวเองบางอย่างนะในเรื่องของการที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ต้องดูว่าตัวเราเนี่ยมีเรื่องรายจ่ายหรือมีหนี้สินอะไรหรือเปล่าหรือบางอย่างคุณทำแล้วมันไม่มีความรอบคอบมันเกิดความผิดพลาดนะรายจ่ายมันก็เพิ่มขึ้นได้ด้วยนั้นการตั้งสติการมีความรอบคอบในการทำงานมีการรอบคอบในการใช้จ่ายต่างๆจะทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเออมันจะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะครับไพ่ขึ้นขยายขึ้นมาไพ่ขึ้นเป็นความเคารพนะเห็นไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่เป็นระบบเป็นระเบียบทหารคือความเป็นระบบระเบียบนะแล้วในเรื่องของการที่คุณมีความรอบคอบที่ดีเนี่ยปัญหาก็ไม่เกิดด้วยเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นก็จะดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของพระวรุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการแปรเปลี่ยนแปลงสภาพนะในเรื่องของเสียของพังต่างๆนะครับเอ่อในเรื่องของการ เอาเงินไปแลกเปลี่ยนเออเอาเงินไปใช้จ่ายต่างๆเนี่ยไพ่ขึ้นมาจากกิเลสเหมือนกันนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการรายจ่ายที่มามาพร้อมกับเอ่อผู้คนที่เข้ามาหรือระวังเรื่องของคนที่มาลวงมาหลอกเหมือนกันในเรื่องของรายจ่ายซึ่งสิ่งนี้มันอยู่ที่ความหลงไหลมันอยู่ที่ความเชื่อในคำพูดคนนะนั้นเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มก็มาจากคุณอย่าไปหลงเชื่อคนมากจนเกินไปเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมาจากการที่คุณเนี่ยมีการเก็บเงินเก็บทองใน สิ่งที่คุณเองเนี่ยไม่ต้องไปหลงเริงตามใครหรือใครชวนไปทำอะไรในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะในเรื่องของการระมัดระวังเนอะคุณจะหมดเงินไปกับอะไรไปดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น หมดเงินไปกับ การแต่งตัวเออถ้าเป็นผู้หญิงก็พวกเครื่องสำอางนะการแต่งหน้าเออการซื้อของใหม่การซื้อเครื่องสำอางใหม่การซื้อหวีซื้อแปรงซื้ออะไรใหม่ๆของตัวเองหรือผู้ชายก็จะเป็นเรื่องของการตัดผมก็ได้นะหรือเออเกี่ยวกับเครื่องสำอางได้เหมือนกันถ้าบางคนเขาเออต้องมีการแต่งหน้าแล้วแต่คนนะก็มีเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับการประทินผิวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าระวังเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับของเสียของพังเรื่องของการที่มันของเสียแล้วหมดไปต้องซื้อเข้ามาใหม่นะเออในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเออแสงสว่างหลอดไฟต้องเปลี่ยนหรือยังเนี่ยมีเรื่องรายจ่ายเข้ามาภายในบ้านของตัวคุณนะครับสามไพ่ขึ้นในมือมีสามสิบบาทเออไพ่ขึ้นพลังงานของรายจ่ายที่มันออกไปหรือมีคนมาขอคุณเออมีคนเข้ามาขอเงินคุณหรือเปล่าในช่วงนี้นะหยิบยืมเงินเพราะไพ่ขึ้นสัญญาณตั้งแต่ไพ่ ใบแรกแล้วเรื่องวิธีการเงินทำให้เงินไม่ขาดมือเนี่ยระวังเรื่องของคนที่มาขอนะมาขอความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของเงินทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือแล้วอยู่ๆก็ไปเสียเงินกับใครก็ไม่รู้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการลงทุนบ้างดีกว่าในช่วงนี้จะลงทุนแล้วดีหรือไม่นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นควบคุม ไพ่ขึ้นเป็นพลิกแพลง ไพ่ขึ้นเป็นผลประโยชน์นะครับในช่วงนี้ยังไม่ดีในเรื่องของการลงทุนนะไพ่ขึ้นเป็นผลประโยชน์แล้วสัญญาในเรื่องของคนที่เข้ามาในเรื่องของการเงินตัวคุณเนี่ยมันทำให้คุณเงินมันเสียออกไปนะรวมไปถึงเรื่องการเอาเงินไปลงทุนแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันลดได้ด้วยเออต้องระวังให้ดีเรื่องของรายจ่ายนะเออในเรื่องของการที่คุณเองต้องเอ่อดูในเรื่องของการไว้ใจคนนะครับไม่งั้นลงทุนไปแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูวิธีการสะสมแต้มบุญดีกว่านะครับทำยังไงจะเป็นการทำให้เงินไม่ขาดมือมากขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นไหว้ไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้นะเออสวดมนต์ก่อนนอนนะสวดมนต์ให้เสริมในเรื่องของการเงินนะเสริมในเรื่องของเอ่อเงินไม่ขาดมือมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการละเลิกในอบายมุขนะเออการละเลิกอบายมุขคือเรื่องของการอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในศีลห้านะศีลนี้มันจะทำให้เป็นศีลที่คุ้มครองให้คุณมีโภคทรัพย์นะทั้งภายในภายนอกนะภายในก็คือจิตใจตัวคุณภายนอกก็คือเรื่องของเงินที่จะทำให้ไม่ขาดมือมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูบาอาจารย์ดีกว่านะท่านอยากจะบอกหรือจะแนะนำอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสามข้อเพื่อช่วยให้เงินไม่ขาดมือผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระหลักเมืองแนะนำให้คุณไปไหว้พระหลักเมืองนะเพื่อหนุนนำให้เงินคุณเนี่ยมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นแนะนำให้คุณไปไหว้พระหลักเมืองไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดไหนก็ตามสามารถจะไปไหว้พระหลักเมืองได้ด้วยเช่นกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอินทร์นะเออไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการ ได้รับพลังงานของ ผู้หลักผู้ใหญ่พระผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือนะให้เงินไม่ขาดมือไม่ขึ้นแนะนำให้คุณไปไหว้พระอินทร์นะที่ เกสรอมฤตนะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือทุกคนให้สมหวังสมปรารถนาในเรื่องของการเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์นะไพ่ขึ้นพลังงานของเจ้าแห่งนาคนะเนอพลังงานของทรัพย์นะไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆนะครับหรือพลังงานของเนี้ยนะให้คุณไปไหว้นะที่ศาลหลักเมืองก็ได้นะเออที่ศาลหลักเมืองเนี่ยให้คุณหันไปทางทิศตะวันตกและให้องค์พญานาคหนุนนำช่วยเหลือประทานทรัพย์ประทานโชคลาภประทานโอกาสนะให้เงินไม่ขาดมือดีขึ้นกว่าเดิมหรือนะจาก แปดสิบ เป็น เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เงินคุณเนี่ยมีมั่งมีสีสุขเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ